สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาอัดคลิปลงซาจากหน่อยมองหันเฮาตะแคงแล้วครับพี่น้องก็สถิติอาจจะไม่เป็นตามที่เราคาดหมายคาดหวังเท่าไหร่เพราะว่าตามอายุตามวัยครับพี่น้องกลับมาเล่นอีกครั้งในรอบสิบกว่าปีสิบแปดปีครับหลังจากเลิกเล่นยกหนักไปครับพี่น้องกลับมาเล่นอีกครั้งอันนี้ก็อาการที่ว่าดึงเหล็กเข้าข้อแล้วมันช้ำแห้งครับดึงเขาแห้งโพด สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดติดตามมือเก่าครับพี่น้องติดตาม สาวน้อยเพชรบ้านแพงติดตามหลาน้อยองค์หญิงเพชรบ้านแพงเฮาคือเก่าครับเมื่อคืนไปเล่นอยู่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องเป็นอำเภอบ้านเกิดของผมเนี่ยผมเป็นคนเกิดอยู่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องแล้วก็ เรียนจบแล้วก็มาเฮ็ดงานอยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับผมพี่น้องสำหรับเหตุการณ์เมื่อคืนผมเบิ่งเนี่ยป๊าด คนเกษตรวิสัยก็บ่ธรรมดาเลยครับนี่คือความดังความปังของหลาน้อยถ้าไม่รักกันจริงคนไม่มาขนาดนี้ถ้าไม่ปังจริงคนไม่มาขนาดนี้นี่แหละครับคำว่ารัก มาทำไมก็คิดเอาทีล่ะตั้งแต่มาฮอดเช็คซาวซาวเช็คก็ดีแล้วแต่พี่น้องเฮาจะเอิ้นเนาะครับเนาะมาฮอดผมเบิ่งตั้งแต่หัวค่ำก็เบิ่งมาเรื่อยๆครับพี่น้องป๊าดพี่น้องเฮานี่แหละครับเกษตรวิสัยบ้านผมก็บ่เสียชื่อเสียงเพราะว่าสาวน้อยปีนี้ก็มาเล่นอยู่เกษตรวิสัยสองรอบแล้วครับจากการติดตามครั้งแรกก็น่าสิงานอยู่อำเภอครับผมพี่น้อง หลาน้อยเป็นคนจังใดหลายท่านถามมาว่าเป็นหยังคนคือมัก หลายท่านคือติดตามหลายท่านคือพร้อมที่จะปกป้อง เพราะนี่แหละครับผมความน่ารักความเป็นตัวตนความเป็นธรรมชาติคำว่าอุ๋งอิงทุกคนพร้อมที่จะเดินมาเชียร์และให้กำลังใจครับพี่น้องน้องเป็นคนเดินก้าวมาด้วยความบริสุทธิ์ใจเดินมาด้วยความตั้งใจที่จะมาเป็นศิลปินน้องเป็นคนมักฮ้องเพลงครับพี่น้องเป็นคนชอบร้องชอบร่ำครับพี่น้องนี่คืออาชีพคนที่จะเลือกนี่เขาบอกว่าความรัก รักในอาชีพนั้นๆครับพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆท่านเห็นลูกเฮาฮักแบบไหนชอบแบบใดพร้อมที่จะดันเลยครับพี่น้องบางสิ่งบางอย่างอย่าไปเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วไปบังคับให้ลูก จากประสบการณ์จากเหตุการณ์ที่ เอฟ ซี หลายๆท่านติดตามหลาน้อยก็หูดีว่าลูกๆสมัยใหม่ถ้าเขาชอบสิ่งไหนให้ท่านสนับสนุนสิ่งนั้นเพราะว่าโลกเฮานี่เปลี่ยนไปหลายครับพี่น้องอย่าไปบังคับเด็กน้อยผมว่าหลายๆท่านอาจสิ สิย้อนแย้งกับผมมาว่าแม่นอยู่ว่าความคิดหนุ่มวนเขาเรียกบ่แม่นครับพี่น้องผมกับคนหนึ่งก็สังเกตแล้วหลายๆท่านเด็กที่เขาเดินสายที่เขาชอบเขาจะประสบความสำเร็จมากกว่าที่เราไปบังคับเพราะว่าเขาตั้งใจคือหลาน้อยเฮานี่ล่ะ หลาน้อยชอบร้องเพลงครับพี่น้องเพิ่นก็สิเฮ็ดสิลุยเต็มที่เด้บ่เมื่อยเขาเรียกทำในอาชีพที่ตัวเองชอบ หล่าน้อยสิบ่เมื่อยเฮ็ดจั่งใดก็บ่เมื่อย ตามหลักความเป็นจริงแล้วคนเราถ้าทำงานขนาดนี้สู้ขนาดนี้ต้องเมื่อยบ่ธรรมดาแล้วใจออกพร้อมเด้ คนเราถ้าเดินในอาชีพที่ชอบครับพี่น้องคืออย่างผมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเคยเล่นกีฬายกน้ำหนักตั้งแต่สมัยมหนึ่ง จนฮอดมื้อนี้ยังกลับมาคือเก่าเพราะเป็นสิ่งที่เรารัก จากวันนั้นที่ผมเวียนไปกับไปเฮ็ดงานธรรมดาละคนเฮาได้เรียนเฮ็ดมีอาชีพแล้วสุดท้ายไปไกลแค่ไหนก็กลับมาเป็น นักกีฬายกน้ำหนักเหมือนเดิมต่อให้ไม่ได้เป็นนักกีฬายกน้ำหนักเหมือนเดิมผมก็ต้องมาเป็นโค้ชเหมือนเดิมเพราะอย่างเพราะความรักในกีฬายกน้ำหนักเพราะรักในอาชีพแบบนี้ครับผมต่อเฮาไปเฮ็ดงานสุดท้ายก็ต้องวนกลับมา แม่นบ่ครับพี่น้องมันไปไกลกว่านี้บ่ได้ ผมก็เลยบอกว่าแนวทางความคิดของผมบ่ได้ว่าไปเป็นทางเลือกความคิดความคิดหนึ่งว่าพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆท่านมีลูกมีหลานถ้าลูกหลานเฮามักแนวใดก็ให้เพิ่นเฮ็ด หลาน้อยบ่แม่นว่าบ่เมื่อยเมื่อยครับพี่น้องแต่เขารักในอาชีพนี้เขาชอบในอาชีพนี้เขาถึงเดินมาได้ยาวนานขนาดนี้หลาน้อยถึงประสบความสำเร็จว่างก็ซ้อมเต็มที่กับความคำว่าความชอบนะเขาใช้คำว่าความชอบโดยเฉพาะส่วนบุคคล เช่นว่าสังเกตว่าเพลงมันสิหาใหม่ๆๆเรื่อยๆฝึกฮ้องฝึกรำไปเรื่อยผมผมถึงบอกว่ามีโอกาสพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆท่านมีลูกมีหลานชอบอาชีพไหนให้เขาถามเขาแล้วดันเขาเต็มที่แล้วสิ่งที่เราได้เห็นเราจะเห็นว่าเขาได้เห็นและประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นๆครับ ประเด็นต่อมาครับพี่น้องเมื่อคืนครับพี่น้องหล่าน้อยออกฉากกับพ่อกานต์ชัย นี่แหละความสุขของ เอฟ ซี แม้กระทั่งบ่าวเอกก็ดีครับ บ่าวเอกรัตนบุรีก็ดีครับพี่น้องเป็นภาพเหตุการณ์ที่ผมเชื่อเลยว่าหลายท่านก็รอฉากแบบนี้มานานแล้วมันเป็นการดูการออกฉากที่เบิ่งแล้วมีความสุขบ่อึดอัดนะครับพี่น้อง หลายๆครั้งที่หล่าน้อยออกผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านก็สิอึกอักอึกอักอึกอักในใจอยู่เบิ่งก็เบิ่งอยู่เบิ่งคือกันกับผมนี่ล่ะแต่มันบ่ส่วงนะแต่พอเห็นหล่าน้อยออกฉากกับพ่อกานต์ชัยจังซี่ โอ้มีความสุขแม่นบ่ครับมีความสุขหลายหลายๆท่านก็มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เห็นพ่อกานต์ชัยก็เล่นกับหล่าน้อยหล่าน้อยก็เล่นกับพ่อกานต์ชัยเป็นฉากที่ดูแล้วผมก็มีความสุขคนหนึ่งผมนั่งเบิ่งผมยังมีความสุขเลยถ้าวันไหนบ่าวเอกออก บ่าวเอกออกพ่อกานต์ชัยออกหล่าน้อยออกสิออกพร้อมกันหมายถึงว่าเหตุการณ์เนี้ยจะเห็นบรรยากาศดีๆสีม่วนครับพี่น้องคือสุดยอด ประเด็นต่อมาคือที่ผมยอมรับเลยว่าประเด็นที่อำเภอเกษตรวิสัยเฮาครับพี่น้องมาเล่นแม้กระทั่งมีคนดังของวงการยูทูบเบอร์แม้กระทั่งค้าขายออนไลน์นะครับพี่น้อง บ่าวดิวครับ เพิ่นเพิ่นเป็นคนอำเภอเกษตรวิสัยคนบ้านเดียวกันกับผมนะแต่คนละตำบลครับพี่น้องก็เห็นแล้วบ่ครับพี่น้องนี่คือเล่ากับมักและพร้อมที่จะสนับสนุนและได้ข่าวว่าเพิ่นก็ไปจ้างสาวน้อยไว้เรียบร้อย นี่ครับผมผมเป็นคนหนึ่งที่มีความฝันคล้ายๆเราวันหนึ่งถ้าเราประสบความสำเร็จเราก็พร้อมที่จะนำสิ่งดีๆไปลงที่อำเภอของเฮาบ้านเกิดของเฮาไปให้พ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆท่านที่เพิ่นอยู่ตรงนั้นได้ดูได้รับชม แม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือเราก็เป็นไอดอลของผมในการต่อสู้ชีวิตของผมเพิ่นอาจสิเป็นน้องผมอยู่มั้งเพราะว่าผมเบิ่งแล้วแต่ผมมองแล้วมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นและพร้อมที่จะทำตามนี่แหละครับผมเขาเอิ้นคนบ่ลืมบ้านเกิด เพิ่นก็มาเชียร์ให้กำลังใจวงสาวน้อยครับพี่น้องเบิ่งแล้วเพิ่นก็พร้อมที่จะจ้าง ผมก็เห็นเล่าหลายปีแล้วทุกงานเทศกาลเราพร้อมสิจ้างหมอลำไปเล่น ครั้งหนึ่งผมว่าผมเคยใฝ่ฝันว่าถ้าผมประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง หรือมีเงินมีทุนพอผมก็สิเอาสาวน้อยไปเล่นอยู่บ้านผมคือกัน หรือไม่ก็มาเล่นที่จังหวัดอุบลก็ดีคือกันครับผมเพราะว่ามันเป็นความฝันเล็กๆน้อยๆทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฝัน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเดิน เดินที่จะทำทำสำเร็จไหมมันคือประเด็นต่อมาครับ โจทย์ทุกอย่างมันคือโจทย์โจทย์ที่เราวางแผนไว้คิดไว้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิด ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฝัน ฝันแล้วต้องเดินไปให้ถึง ฝันต้องเดินไปให้ได้แม่นบ่ครับพี่น้องนี่แหละครับผมผมถึงว่าทุกเหตุการณ์ทุกครั้งที่เราเห็นหลาน้อย ต่อสู้จนประสบความสำเร็จ ผมถึงพูดเสมอว่าหลาน้อยเป็นบุคคลที่สุดยอดของสุดยอด และอีกอย่างหนึ่งที่ เอฟ ซี หลายท่านคอมเมนต์มาในช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดผมบอกเลยว่าผมพร้อมที่จะปกป้องหลาน้อย ผมพร้อมที่จะสนับสนุนประกาศตั้งแต่แรกสบายใจ เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดผมจะพูดสิ่งดีๆ เรื่องหลาน้อยเสมอ และพร้อมที่จะสนับสนุน อันไหนที่เขาทำไปแล้วเราก็ดูอยู่ถ้าอันไหนมันเกินเลย เราก็พร้อมที่จะปกป้องและสนับสนุนหลาสบายใจเลยหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพูดสิ่งไหนทำสิ่งนั้นบอกเคยว่าสิมาเว้าล้อๆเละๆทุกคลิปไปสังเกตเบิ่งบ่มีคลิปไหนเว้าให้หลาน้อย มีแต่พร้อมที่จะสนับสนุนและปกป้องหลาน้อย ไปเบิ่งเลยคลิปไหนที่ผมเคยเว้าให้หลาน้อยบ่มีครับผมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพูดนำเสนอมุมเล็กๆน้อยๆของหลาน้อย พร้อมที่จะโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้หลาน้อยเสมอ งานเหตุการณ์นี่ล่ะวันนี้หลาน้อยก็ได้มาพักผ่อนอยู่บ้านผมเบิ่งแล้วก็มีความสุข ทุกครั้งที่ผมเห็นหลาน้อยมานอนอยู่บ้านมาพักอยู่บ้านมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะผมผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านก็พร้อม คนไหนก็ช่างที่ได้ไปนอนอยู่บ้านเจ้าของ มันจะมีความสุขมากกว่าปกติ คุณจะไปพักโรงแรมอะไรหรูรีสอร์ทที่ไหนหรูก็ช่าง แต่ถ้ากลับบ้านมันจะมีความสุขกว่าที่เราไปพักหลาย ๆ ที่ ผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านมองเห็นก็จะมีความสุข ผมเห็นบรรยากาศแล้วผมก็ดีใจ ทุกครั้งที่หลาน้อยตื่นมาอยู่บ้าน กินข้าวกินปลาอยู่บ้าน เป็นความสุขที่เรามองเห็นแม่นบ่ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ รักหลาน้อย ปกป้องหลาน้อย สนับสนุนไปด้วยกัน แล้วเราจะมีความสุข สุดท้ายท้ายสุดกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับ